ครับวันนี้ โยมแม่เครือกับทีมงานพากันมาแพ็ค ของแพ็คแป้ง ข้าวสาลี แป้งข้าวสาลีทำจัปาตี
ล้างศอก
มีเกลือมีถั่วอันนี้ถั่วอะไรแม่
ถั่วดานค่ะ
ถั่วดานถั่วดานกี่กิโล
ถั่วดาน
กิโลหนึ่ง
คนละหนึ่งกิโลค่ะ
ถุงละหนึ่งกิโล
ค่ะน้ำมันถุง
อันนี้เป็นตาชั่งครับ
ถุงละหนึ่งกิโล
อันนี้เป็นตาชั่ง
ตะช่างค่ะ
อันนี้เป็นตาชั่งครับตาชั่งแบบ ตาชั่งแบบโกงไม่ได้ครับ นี่สุดยอดมาก
มาตรฐานค่ะ
มาตายี ใช้ตาชั่งแบบมาตรฐานชั่ง นี่หนึ่งกิโล ถั่วนี่คนละหนึ่งกิโลถั่วดาน โอ้ กำลังแพ็คใส่ถุง หนึ่งร้อยชุดครับนี่ครับ แป้ง ข้าวสาลี
คนหนึ่งห้าร้อยรูปีครับ
ฮะ
คนหนึ่งได้ประมาณของห้าร้อยรูปี
คนหนึ่งได้ของประมาณห้าร้อยรูปี
ครับ
ยังไม่รวมผ้าห่ม
ยังไม่รวมผ้าห่มนะ
ครับ
มีผ้าห่มด้วย ช่วงนี้กำลังหนาวครับที่ประเทศอินเดีย บางวันก็ลงถึงห้าหกองศา นี่ จัดของไว้หนึ่งร้อยชุดครับ หนึ่งร้อยชุด เป็นแป้งข้าวสาลีไว้ทำจัปาตี ห้ากิโลมีถั่วดานหนึ่งกิโลแล้วก็มีน้ำมัน น้ำมัน หนึ่งถุง เป็นน้ำมันพืชหนึ่งถุงนะครับ
แล้วมีเกลือสองถุง
แล้วมีเกลือเกลือสองถุง มีเกลือแล้วก็ จะมี ผ้าห่มด้วย มีแจกเงินอีก แจกเงินอีก สำหรับเด็กๆก็คนละร้อยรูปี
อ้าวไม่เกินไม่
คนละร้อยรูปีสำหรับ ผู้คนในละแวกนี้นะครับที่ หมู่บ้านใกล้ๆนี้นะครับหมู่บ้านหมู่บ้านรามใช่ไหม
ครับ
หมู่บ้านรามเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับข้างใน
หมู่บ้านใหญ่แล้วก็มี
อยู่ใกล้ๆหน้าวัดนี้ครับ
หลายบ้าน
หมู่บ้านรอบวัดกุสาวดีค่ะ
รอบวัดกุ
หมู่บ้าน
ค่ะ
ชุมชนรอบวัดกุสาวดีนี่แหละ
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปนิพพานด้วย
จะมีการ ประกาศเรียกกัน เข้ามารับ ทาน
มารับทาน
หลวงพ่อบุญเลิศวัดกุสาวดีจะเป็นผู้แจกทานในวันปีใหม่นะครับ ซึ่งท่านก็ทำทุกปี ทำทุกปี <coughs> ยังเหลืออีกหลายสอบหลายกระสอบนะครับ แป้งข้าวสาลี ยังแพ็คไม่ไม่พออันนี้กี่ถุงแล้วนี่แม่จัดไว้กี่ชุดแล้วนี่
ยังไม่ถึงแปดสิบค่ะ
อันนี้ประมาณ เจ็ดสิบ
แถวละแปด
ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าสิบชุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโป๊ะแล้วก็คงลงท่านก็ทำ เดี๋ยวต้องไปเอาเกลือ
ทั้งหมดทั้งหมดจะทำไว้ร้อยชุดนะครับร้อยชุด
ค่ะ บายโป๊ะพระผงด้วย
ร้อยชุด ร้อยชุดนี่แจกอันนี้แจก แจกครอบครัวละ
ครอบครัวละค่ะ
แจกเป็นครอบครัวครอบครัวละอันนี้แจกแจกเป็นครอบจะครอบครัวละหนึ่งชุด
หนึ่งชุด
แต่ว่า
ถ้ามีเด็กก็เราก็แจกเงินเด็กต่างหาก
เด็กก็จะมีแจกเงิน
การเงินต่างหาก
แจกเงิน
ไม่รวม
คนละร้อยรูปี คนละร้อยรูปี
โอ้มี
น่าจะมีสามสี่ร้อยคนนะครับ น่าจะมีอยู่สามสี่ร้อยคน นี่ครับทั้ง ทั้งจูทั้งกาก้าทั้งราม มาช่วยกันแพ็ค ทั้งมาตายี มาตายีเครือ ฮิโนกินะครับ มาตายี
สวัสดีค่ะ
มาตายีเครือฮิโนกิจากประเทศญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นส่งเข้าประกวด <laughs> พิตตี้จากญี่ปุ่นส่งเข้าประกวด
แพ็คกิโลหนึ่ง
มาตายีเครือ นี่ครับแพ็กกันบนโบสถ์ครับวันนี้ นี่ครับข้าวข้าวสาลีก็ใช้ยี่ห้ออย่างดีกระสอบละ ยี่สิบหกกิโลกรัม ยี่สิบหกนี้ได้กี่คน หนึ่งกระสอบได้ ห้าคน
ถั่วก็เลย
หนึ่งกระสอบนี้ได้แค่ห้าคนนะครับหนึ่งกระสอบทั้งหมดทั้งหมดเราจะสั่งมาเท่าไหร่ กี่กระสอบ
ยี่สิบยี่สิบกระสอบ
ยี่สิบตอนนี้มาแล้วสิบเจ็ด
ค่ะอันนี้ถั่วอย่างดี
อันนี้ถั่ว
ถั่ว
เอาถั่วอะไรเป็นแบบนี้
ทำดาน ถั่วทำดานอย่างดีค่ะถั่วเขียวนี่แหละที่เขาเอา
อ๋อถั่วไม่ใช่ถั่วเขียวแล้วถั่วเขียวทำไมเม็ดสีเหลือง
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ถั่วเหลืองมั้ง ที่เขามาทำดานของอินเดีย
อ๋อถั่วที่เขาเอามาทำดัน
ค่ะ
เป็นถั่วอะไร
จานาดาล
ถั่วเหลืองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ถั่วเขียวเนี่ย
ไม่ใช่สิถั่วเขียวต้องเม็ดสีเขียวสิ
อันนี้เรียกจานาที่ถั่วเห็นไหมถั่วขนาดกลม
เปลือกเขียวปะ
ถั่ว ถั่วอะไรขนาดนี้กลมๆ
ๆเออ
เปลือกเขียว
อินเดียเรียกจานาดาล
จานาดาน
ใช่
จานาดาน เป็นถั่ว ถั่วอะไรก็ไม่รู้ บ้านเราเรียกถั่วอะไรก็ไม่รู้แต่อินเดียเรียกจานาดาน เขาจะใช้ถั่วนี้มามาแกงดาน แกงดานเป็นอาหารนะครับแกงเป็นอาหาร เพราะว่าอินเดียนี่เขาค่อนข้างจะใช้ถั่วใช้มันเยอะ ใช้มัน
ถั่วกินมัน
มีมันอะไรบ้างมันอลูมันสำปะหลัง
มันอารู มัน
ก็เอามาแกงนะครับ
แม่ตรงเลย
นี่กากา กี่กิโลกากา
ห้ากิโล
वो किलो बात है पाँच
กี่กี่กิโล
पाँचกิโล
ไฟ
ห้ากิโล
ไฟกิโล
पाँच किलो।
เออ
पाँचกิโล
กาก้านี่ไม่ได้ไม่ใช่ชื่อนะครับกาก้าคือกาก้านี่แปลว่าลุงคุณลุงนะครับ กาก้าแปลว่าคุณลุงแต่ชื่อชื่อจริงๆเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่ออะไรรามชื่ออะไร เนม เน ม
क्या नाम अपना बताओ। बिजली।
เฮ้
बिजली।
วิกี เฮ้ จำไม่ได้หรอก จำได้แต่จำได้แต่รามกับจูนี่แหละ
Current current. चना दाल।
แต่คุณลุงกาก้านี่จำชื่อไม่ได้หรอก
รามซิ่ง
บิกลี่ อันนี้มหาราชรามสิงห์ อ่าอันนั้นมหาราชแมนจู
หวัดดีสิเอา
อันนั้นมหาราชแมนจู ช่วยแพ็คของเต็มกำลังวันนี้ อันนี้คือเป็นคนงานที่อยู่ในวัดนี้นะครับที่อยู่ในวัดกุสาวดี อย่างคุณรามนี่ มาทำงานอยู่ที่วัดนี้กับหลวงพ่อนี่ยี่สิบปีมาแล้ว กว่ายี่สิบปีแล้วที่มาทำงานอยู่ที่วัดกุสาวดีนี้จน จนลูกเรียนจบปริญญาแล้วเรียนจบด็อกเตอร์เป็นหมอแล้วลูกชาย คุณรามลูกสาวก็กำลังจะเข้ามหาลัย รามมหาราชรามสิงห์
แม่สามปี
มามาตะยีเครือมาอยู่นี่สามปีแล้ว จูล่ะจูมาอยู่กี่ปีแล้ว
बहुत साल हो गए कितने जो है।
สิบห้าปีโอ้จูมาอยู่นี่สิบห้าปี อย่างคุณรามยี่สิบอ่าคุณลุงกาก้านี่แหละมาอยู่กี่ปีแล้ว มาอยู่มาอยู่นี่กี่ปีแล้ว ฮะ ห้าปี ห้าปีนะครับ มาอยู่ห้าปีแล้ว นี่นะครับกำลังจัดของแพ็คของครับ จะแพ็คให้ได้ครบร้อยชุด จะแพ็คให้ได้ครบร้อยชุดนะครับ นี่วันที่หนึ่งแจกเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนแจกให้ดู โอเคครับเจอกัน วันแจกของครับ